สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำหัวหมูลวกจิ้มนะคะ ซึ่งหัวหมูที่ทำวันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ มีความกรุบกรอบ หอม สะอาด ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นสาบนะคะ รสชาติอร่อยมากๆค่ะ โดยเราจะใช้หัวหมูที่ซื้อมาจากตลาดนำมาเผาอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะกำจัดขน แล้วก็ที่จะทำให้หัวหมูนะคะ มีความเหลืองหอมกรุบกรอบ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีกลิ่นสาบนะคะ ซึ่งการเผาเราจะเผาให้ไหม้ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะนำไปขูดด้วยมีด แล้วก็นำไปล้าง แล้วก็นำไปต้มอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งวิธีการเผาหัวหมูได้เคยทำคลิป วิธีการเผาแบบละเอียดไปแล้วค่ะ ใน EP ห้าสิบสี่ นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ช่องได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เผาหัวหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปทำลวกจิ้มแล้วค่ะ ซึ่งการที่ทำลวกจิ้มได้นะคะ เราจะต้องทำการ เอ่อ เลาะเนื้อออกมาจากกระดูกนะคะ ซึ่งเราก็จะผ่าหัวหมูแบ่ง แบ่งเป็นสองซีกแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ปลายมีดนะคะ ในการที่จะเลาะหนังหมูออกจากกระดูกนะคะ ก็จะต้องใช้มีดที่คมนิดนึงค่ะค่ะ เมื่อเลาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ เอ่อ หนังหมู เนื้อหมูบริเวณนี้แหละค่ะ มาทำการหั่น ซึ่งการหั่นนะคะ เราจะมีวิธีการหั่น คือการหั่นแบบเฉลียงเฉลียงนะคะ อันนี้เราก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ อ่า แล้วเวลาหั่นนะคะ เราจะหั่นแบบเฉียงๆบางๆแบบนี้นะคะ เวลารับประทานนะคะ มันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ มันจะเพิ่มรสชาติ เอ่อ ของเนื้อหมูนะคะค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ หัวหมูที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปลวกค่ะ โดยที่เราจะตั้งน้ำ แล้วก็ใส่เกลือ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาตินะคะ ให้มันเค็มนิดนึง แล้วก็ลดกลิ่นสาบกลิ่นคาวด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่หัวหมูที่เราหั่นลงไปเลยค่ะค่ะ แล้วเราก็จะคน เอ่อ คลุกเคล้าด้วยนะคะ เพื่อให้หมูมันสุกให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เดือดนิดนึงสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้หัวหมูมันสุกนะคะ เมื่อหัวหมูเดือดสักพักหนึ่งเราก็จะตักออกใส่กระชอนค่ะค่ะ จากนั้นก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ตักใส่กระชอนเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ก็คืออันนี้สามารถที่จะรับประทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มันมีความกรุบกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้เอาน้ำแข็งมาโปะไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เวลารับประทานก็ตักไปรับประทานนะคะ ก็จะเพิ่มความกรุบกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ หัวหมูลวกจิ้มวันนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กรุบกรอบหอม อร่อยสะอาดไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ